สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ในเกมนี้ชื่อว่า He Came Anyway เขาจะมาอยู่แล้วนะครับ เขามายังไงเขาก็มา ชื่อมันว่ามัน came นะ came I'm came เริ่มเลย I'm came วันนี้ฉันอยากจะบอก เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับชายที่ชื่อว่าเบอร์ ก็เป็นคนดี friendly และเป็นคนที่เข้ากันง่ายกับคนอื่น แต่บางครั้ง เขาชอบที่อยู่ตัวคนเดียว และบางอย่างที่เขาไม่เคยบอกใคร October ปะตุตุเดือน October ที่ สิบสอง สองพันหนึ่ง เบอร์อยู่บ้าน และเขาก็ใช้ชีวิตเป็นปกติทั่วไป เขาชอบอาหารมาก เขาชอบฮอทดอกพิซซ่า แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่าง ปกติแล้วเขาจะไม่พูดอะไรแบบนี้ แต่ครั้งนี้มันแตกต่างกัน เขาอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าบางเรื่องราว เขาไม่สามารถซ่อนมันได้ ในคืนนั้นทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติในตอนแรก แต่สิ่งเล็กๆที่เบอร์รู้นั้น ชีวิตเขากำลังจะเปลี่ยนไป สิ่งเล็กๆที่เบอร์ได้เจอ ว้าว สิ่งที่เบอร์ได้เจอ อุ๊ย โอ้โห ทำไมตาลายอ่ะ เฮ้ย เที่ยงคืนแล้วเหรอเนี่ย บ้าเอ้ย โอ้โห ตาอย่างลายเลยคนเอ้ย เอาละเริ่มนะฮะ ไม่มีเลย บ้าเอ้ย ทีวีก็ไม่ดีหืมเสียงอะไร ใครมาเคาะประตูเวลาเที่ยงคืนนี้วะ พิซซ่าแมน เอาส่งพิซซ่าฮะ เฮ้ย ขอโทษที่รบกวนนะครับผม เวลานี้ ผมพิซซ่ามาส่งนะฮะ พิซซ่ามาส่งอะได้เด้อุ้ย โอ้โห เดินแบบ slow motion แต่จอมันซ่าๆมาก โอ้โห เข้ามางี้เลยเหรอเฮ้ย คืนนี้นี่บรรยากาศแย่มากเลยนะครับเนี่ย พอดีผมมาส่งที่อยู่มาอยู่ตรงนี้ครับ ออเดอร์ สามสิบเจ็ด พิซซ่าและถาดใหญ่ extra cheese เพิ่มชีส เราก็บอกว่าเราไม่ได้สั่งอะไรนะ พิซซ่าคนส่งพิซซ่าบอกว่าอ๋อจริงเหรอครับ เออมันแปลกอย่างเลยนะครับเนี่ย ระบบบอกว่าคุณจ่ายไปแล้ว แล้วก็มีทิปให้ด้วย มันบอกว่าส่งเที่ยงคืนเป๊ะๆอย่า delay วันนี้อาจเป็นการแบบว่าแกล้งในวันเกิดก็ได้นะครับเนี่ย เออไม่รู้ว่าพวกคือว่าช่วงนี้ฉันไม่ค่อยได้แตะพวกอาหาร Delivery เลยอ่ะ อาจจะเป็นเกิดอะไรขึ้นในบ้านหรือเปล่า เออผมว่าไม่น่านะครับ คือชื่อมันถูก เบอร์ก็ถูก บ้านก็ถูกที่ด้วยคือมัน ตลกอะไรรู้ไหม คือคุณคือคนที่สามแล้วที่บอกว่าคุณไม่ได้สั่งอะไรอะ ฮะ เฮ้ยเพื่อนฟังนะคือพอดีว่า ข้างนอกฝนตกหนักมากเลย แล้วผมก็มีพิซซ่าที่ต้องส่งอีกสองอัน คือ ถ้าคุณไม่อยากได้แล้วก็ผมก็จะทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เออไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยวฉันเอาเอง แล้วก็ นายแน่ใจนะว่ามันจะไม่ใช่การสแกมอะไรพวกเนี้ย อ่ะจริงเหรอครับ มันเหมือนมีคนกำลัง กวนกวนบาทาเราอยู่ตลอดเวลาช่วงเนี้ย เออยังไงก็ตามเออช่างมันเถอะนะ คุณให้กินพิซซ่าให้อร่อยแล้วกัน แล้วก็ขอให้เป็นคืนที่ดีนะครับอืมขอบคุณครับผม ก็ให้เป็นคืนที่พิซซ่าแสนอร่อย โอเค ใครเป็นคนสั่งวันนี้ เออช่างมันเถอะ จะมีคนพยายามกวนกวนส้น <laughs> กวนอวยฉัน เอาไปไว้ห้องครัวก่อนที่มันจะ เย็น พิซซ่าเย็น เดี๋ยวมันเย็นเดี๋ยวกินไม่ได้ จอมันมัวมัวเนาะ ฮะ อะไรอะเสียงอะไรอะ ไปดูประตูหน้าสักหน่อยดีกว่า เสียงเหมือนอะไรแตก ใช่ he came หรือเปล่า He came to me you make me feel complete เฮ้ยมีด ฉันมีมีดด้วย โอ้ย ผมว่ามีดน่าจะน่าจะหยิบได้ รองเท้าเรามันเริ่มเลยฮะ อืม นี่เป็นอะไรก็แค่จาน อาจจะเป็นลมก็ได้นะ นี่ไงหน้าต่าง กลับไปที่ห้องครัวดีกว่า ฮะ หน้าต่าง จานร่วง แต่ยังไง ไม่รู้ กลับไปที่ห้องครัว ไม่น่ามีไร อืม มีดอยู่ตรงห้องเครื่องซักผ้า อย่างนั้นจะได้กินพิซซ่าฟรีนี่ ว้าว โทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์มาจากข้างบนอะ ใครมาโทรมาเวลานี้เนี่ย อีกแล้วอะ เป็นผมเลยผมไม่รับนะ ไม่ว่าจะดึกแค่ไหนก็ตาม คนแปลกหน้าสั่งพิซซ่ามาให้ อาจจะไม่ใช่คนดีแน่ๆฮะคนรู้จักหรือเปล่าก็ไม่ใช่คนรู้จักกันแม่งก็ไม่ทำกันอย่างนี้หรอก มันแปลกเกินไป ห้องนี้เปล่า โอ้โห โทรศัพท์อ๋อนี่นี่นี่ ฮัลโหล นายกำลังอยาก นายพร้อมที่จะมาร่วมธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่ไหมล่ะ ขอโทษทีนะคุณติดต่อผิดเบอร์แล้วอ่ะ อืม ไอ้พวก call center พวกนี้ชอบนอนไม่ไม่หลับไม่นอนเพื่อจะโทรมาโกงผู้คน คิดว่าคืนนี้คงไม่อยากกินพิซซ่าแล้วล่ะ โอ้โห เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งว่ะใครอะ เสียงใครวะ เฮ้อ มันมีเสียงใครอยู่ข้างล่างโคกโอ้โหมึงสุดยอดเลยวะ อยู่ๆกราฟิกก็ลื่น What the fuck โอ้มืดไปปะ ไฟกระพริบเฉยเลย ทำไมไฟมีดวงเดียววะบ้านมันก็ใหญ่แล้วกล่องเต็มเลยมันห้องผมเลยตอนเนี้ย บ้านมืดมากฮะ ใครอยู่ข้างล่าง ทำไมอยู่ๆไฟก็ดับ เออติดแล้ว ดูเหมือนการกรมไฟฟ้าแปลกๆนะคืนนี้ เออระบบไฟฟ้าเสียป่ะ เอาพิซซ่าใส่ตู้เย็นก่อนแล้วกันแล้วไปนอนแล้วอืม ไม่ต้องแดกแล้ว พิซซ่าค้างคืนป่ะ แล้วเที่ยงคืนเป๊ะๆอย่าเลทอย่าสาย หน้าต่างเปิดปะ มึงเปิดมึงปิดยังหน้าต่างอะ เสียงเหมือนคนเข้ามาแล้วนะเมื่อกี้ อืม มีด ลายตากันไหมครับผมว่าผมลายตามากเลย เป็นเป็นเพราะเอฟเฟกต์ฟิล์มฟิล์ม grain grain มาด้วย เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ไปล็อกทางเข้าก่อนแล้วก็ค่อยไปนอน เดี๋ยวมึงยังไม่ได้ล็อกเหรอ ล็อกแล้วโอเค โอ้ตั้งนานมึงไม่ได้ล็อกนะกูถามจริง เชี่ย แล้วไอเวนนั่นหายไปไหนแล้ววะใครเข้ามาวะ What เฮ้ยหน้าต่างใช่ไหม หน้าต่างโบกปูนปิดเหรอ ฮะ เฮ้ยเฮ้ย มันจะปิดทำไม ไปพักสักที Forward brother ผมนี่สะดุ้งเลยครับ ฉันตื่นขึ้นมาฉันหิวน้ำ ฉันเลยต้องไปหาอะไรดื่ม โอ้โห อย่างนั้นเลยนะ ก็นี่ไงโคก อืม แล้วมันก็เปิดคอมมาอย่างงี้ เอาอย่า เฮ้ย ไม่มีใครนะ เย้ย ใครวะเชี่ย What ใครอะ หลังจากสิ่งนั้นที่เกิดขึ้น อย่างบ้านหลังนั้นก็อยู่ๆก็ขายกระทันหันเลย ไม่มีใครรู้ว่าเบลอไปไหน เขาหายตัวไป แต่ไม่มีร่องรอย บางคนบอกว่าเขา อยู่ๆเขาก็ทิ้งไป เพราะเขาบางทีเขาบางคนก็เชื่อว่าความมืดลักพาตัวเขาไป ตำรวจปรากฏตัวขึ้น พยายามที่จะตามหาเบอร์ แต่ว่า ตามที่ฉันรู้ ตามที่คุณรู้ นี่มันยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว ในเวลาที่เขากำลังตามหา ตำรวจตามหานั้น หลักฐานทุกอย่างก็หายไปแล้ว เพื่อนบ้านบอกว่าไม่ได้เห็นเบอร์มา ทั้งวันแล้ว แล้วก็ไม่มีสัญญาณแห่งการ แบบไม่มีสัญญาณ การ ทุลักทุเลแบบการขัดขืนเลย อยู่ๆเขาก็หายไปในอากาศ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ ฉันฆ่าเขา ฉันเป็นคนทำ งั้น เอาเลยคุณตำรวจ ลองอีกครั้งสิ นั่นคือราคาที่แกต้องชดใช้เมื่อแกปฏิเสธพิซซ่าที่ฉันให้นาย แกทำตัวเหมือนฉันไม่ไม่ฉันไม่ควร แกทำตัวเหมือนฉันไม่ได้ต้องการ เอาแล้ว น้อยใจงอนเฉย ไม่สิ ฉันกำลังเจ้าฟ้องดูอยู่ ฉันให้มั่นใจว่าแกกำลังรู้สึกผิดมัน แกกำลังรู้สึก ผิดรู้สึก แย่ แม่แกหันหลังกลับไป โลกทั้งใบก็หายไปแล้ว นี่คือ นี่คือผลกระทบ ที่แก ไม่เคารพในสิ่งที่ฉันรับมอบให้ จำไว้ครั้งหน้า ถ้าแกคิดจะมาเล่นกับฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้แก อืมฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่นอน ถ้าเกิดแกกินพิซซ่าแต่แรกแล้วก็ ฉันควรจะ ถ้าเกิดแกกินพิซซ่าแล้วก็ฉันคงจัดการแกให้เร็วกว่านี้แล้ว แต่จริงๆนะ นายมีปัญหามากเกินไป มันทำให้งานฉันยากขึ้น สิ่งที่สำคัญสุดก็คือมันจบแล้วล่ะ เชียร์ คนงอนส่งพิซซ่าให้แต่ไม่กินวะ แค่นี้เลยเหรอ แล้วเลือกที่จะกินได้ไหม แต่เกมมันบังคับไม่ให้กินนะนะ ก็จบแล้วสำหรับเกมอินดี้นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ